ถึงเวลาที่เรารอคอยครับ ทดสอบตัว patch ใหม่นะครับ อันนี้ก็ผมเล่นกับพี่แว่นนะเหลือเวลา เก้า วินะครับ สังเกตดู มันจะมีเกมรุกเกมรับโชว์ในหน้าเดียวเลย
ดีแบบเนี้ยแบบนี้ดีคือมันกดทีเดียวเห็นเลยปกติมันจะแบบ
อืม ไปแล้วพี่พาย
แบบ แบบเออแบบที่ไทยเป็นอยู่อะมันไม่ดีอะ
เอาง่าย เออมันต้องดูหน้ารับหน้ารุกแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเขามาแบบหน้าเดียวเลยนะครับ คือแผนว่าเดี๋ยวนี้เวลาแชร์กันเนี่ยคือหน้าคือหน้าเดียวแล้วนะครับ แล้วก็ดูภาพฮะ ดูซีนการเลือกเสื้อผ้า อ้าว อ๋อ นึกว่ามันเปลี่ยนให้เลย นึกว่ามึงโกงขนาดนั้นนะครับเฮ้ยชุดใหม่ปะเนี่ย
ไม่
โด เอ่อเรอัลมาดริดเป็นสีเทานะครับ เขาไม่มีจอยให้เราเลยนะ เราบอกว่าเรามีจอย เขาก็ไม่ให้เสียบ
อ่า
ทำหน้ากุ้มกิ่มด้วยนะครับ ซูม เนี่ยครับผม คือ Engine เนี่ย คือมันเป็นประมาณว่า FIFA สิบสาม อันนี้คือขอพูดแล้วกันว่ามันประมาณ FIFA สิบสาม ที่มีการปรับแต่งให้มันเข้ากับความเป็น FIFA Online ที่สุดนะครับ ภาพสวยมากฮะ นี่คือแรกเห็นนะครับ พิมพ์อะไรวะ พิมพ์ให้นังพิมพ์เกาหลีใส่กูยับมา น่าจะเป็นเอ่อตัวปกติของเขานะครับ
ภาพโคตรสวยเลยอะ
อืม อันนี้น่าจะเป็นมุมมองกว้างหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ เอเต้โยก อ๋อนอ
ภาพสวยมากเลย มัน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 หนืดกว่าเดิมนิดนึงแต่มันก็ไม่ได้เยอะนะ อู้อ่าเซียนคี
พี่ลองพี่ลองปล่อยให้มันยิงยิงเข้าท่าดีใจ
อ่าให้ KirosZ ยิงเข้า
แล้วมาราคิติชไงโอ้โหถ้ายิงมันออกเป็นเฮดช็อตเลยอ่ะ คือออกท่าเลยอ่ะ
ออกแบบแบบแปรใช่ป่ะ อ่าเดี๋ยวให้ดูนี่ท่าดีใจ
ถ้าถ้าถ้าเอาเป็นโดยิงมันจะเป็นท่าดีใจอีกแบบหนึ่งเป็น
อ๋อ
สัญลักษณ์ของโด
เนี่ยเนี่ย finish shot คือแบบเขาเขาเอี้ยวตัวยิงอ่ะนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาโดยิงแล้วกัน หาโดกัน
ถ้าวิ่งถ้าวิ่ง โอ้
มาคว้าง โอ้จะคว้างไกลทำไมอ่ะ เดี๋ยวดูท่าดีใจโดโอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนจับแม่งเพื่อนไม่ไอ้นี่ด้วย แล้วแล้วแม่งไม่โดด เอาเอายังไง จุดโทษครับ
จุดโทษครับผม เราจะได้เห็นว่าระบบจุดโทษแบบใหม่นะฮะ เป็นยังไงนะครับ เยดโดเสียบขนาดนี้โดนไปเหลืองว่ะ
เร็วๆแบตจะหมดละ
มา
<laughs> มือถือแบตจะหมด
นี่ครับ อันนี้คือหลอด perfect สีเขียวคือ perfect สุดนะฮะ เราต้องกดเป๊ะแล้วก็ลากอ่ะเฮียแล้ว อย่างนี้ออก
ไปเข้า
มันเป็นเพราะว่ามันมันเป็นคือความสำคัญเนี่ยอยู่ที่จุดเขียวก่อน
จุดเขียวมันจะยิงตรงตามที่ตามทิศ
แต่ไอ้ ใช่
arrow key ที่เรากด
ส่วนพอกดปุ๊บต้องแช่ปุ่มต่อนะครับ เพราะว่าเพื่อที่ให้หลอดพลังมันมันชาร์จต่อไปนะครับ อย่างเมื่อกี้ต่อให้หลอดพลังมันดูเวอร์ แต่ว่าพอเราชาร์จไปที่จุดเขียวแล้วเนี่ย มันจะทำให้ความเปอร์เซ็นต์การเข้าเนี่ยมันชัวร์มากขึ้น แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะฮะ ถ้าเกิดมันเหมือนกับภาคสิบสามจริงๆเนี่ย อารมณ์การยิงเนี่ย ถ้าเกิดมันเป็นท้ายเกมอย่างเช่นนาทีที่แปด แปดสิบเก้า เก้าสิบ หรืออะไรเงี้ย หลอดมันจะสั่นไวมากนะครับ
มันเหนื่อยใช่ป่ะ
ใช่มันเหนื่อย มันลุ้น แล้วก็มันมีผลต่อต่อเกม
อ่ะสรุป
สรุปคร่าวๆนะฮะ ก็จากที่เล่นมาเมื่อกี้กับพี่แว่นนะครับ จับใจความได้ว่า
บุ๊กด้วยมา
ตัวเกมเนี่ย มันค่อนข้างที่จะช้าลง speed เกมช้าลง แล้วก็การเคลื่อนไหวสมจริงมากขึ้น ภาพสวยขึ้นนะครับ อารมณ์เกมอย่างพี่แว่นบอกเลย ภาพสวยขึ้นจริง น่าเล่นขึ้นเยอะเลยครับ ต้องรอดูกันว่าพอเข้าไทยมาแล้วเนี่ย จะเรียกแบบว่าความสนใจได้มากขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับผม
บุ๊กว่าไงครับ
ผมว่าเกมมัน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 ดูสมจริงขึ้นนะแล้วก็มันก็เกมจะช้าลง
อืม
มา
จังหวะเบิ้ลบอลเงี้ย
อืม
มันต้องรอจังหวะนิดนึงอ่ะ
พี่แว่นไม่ต้องเห็นหน้าก็ได้พี่แว่นรู้สึกตอนแรกอะนึกว่ามันจะช้ากว่านี้แต่มันแต่มันแต่มันไม่ได้ช้ามัน
มันไม่ช้าเกินไป
มันไม่ช้าเกินไปนะอ่ะให้KirosZดู
เนี่ย คือความเร็วเกมมันยังถือว่าโอเค แต่แค่movement มันไม่ได้ง่ายดายเหมือนเหมือนกับก่อนหน้านี้แหละ
สวยขึ้นอะสวยขึ้นอะการเคลื่อนไหวอะไรมันแบบ
อืม เนี่ยเนี่ยวิ่งเนี่ยวิ่งแล้วนะ นี่คือวิ่งแล้วนะ
สมจริงอะ
คือคนที่ช้าก็ช้าจริงนะครับ
อืม
อืม
ถือว่ามันเป็น patch ที่พี่แว่นนะเป็น patch อยากเล่นละ patch เนี้ย
รออ่ะ เรียกได้ว่าเฝ้ารอนะครับ
ครับผม
เอาไว้เจอกันใหม่กับการอัปเดต Engine ครั้งนี้ครับผม เร็วๆนี้แหละ